สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ออยแสงศิลป์หลังจากหมดสัญญากับสังกัดเดิม ล่าสุดเข้าสังกัดใหม่จอนนี่ มิวสิคที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ที่มาที่ไปก็ก็มาอยู่มาอยู่เองนี่แหละครับ ก็คือผมกับพี่โจนี่คือปกติก็สนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็คือผมก็ทำงานเบื้องหลังให้พี่โจนี่มา เอ่อโดยตลอดหลายๆเพลงอยู่แล้วนี่ครับเหมือนน้องเมกอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยคือมาอัดเพลงอย่างเงี้ยก็ผมเป็นคนดูแลเรื่องอ่าการร้องการอะไรให้หลายๆเพลงอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็คือ
ค่ะ
ผมตัวผมเองก็หมดเพิ่งหมดสัญญาจากทางค่ายกีตาร์เรคคอร์ดก็เลยมานั่งตัดสินใจทบทวนเพราะว่าด้วยเราเป็นคนอุบลด้วยการทำงานมันก็จะดูว่ามันมันง่ายขึ้นครับมันง่ายขึ้นแล้วก็มันใกล้ก็เลยตัดสินใจก็เลยโทรไปหาลูกพี่
อือฮึ
อ่าเอาแบบภาษาอีสานเราแบบลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคอยสิพี่ยุทธเจ้าอยู่ละ คุยกันอย่างนี้เลยครับ
อืม อืม
<laughs> ก็คุยกันอย่างนี้เลยไม่มีไม่มีระบบสัญญาครับคือนักนักร้องอ่าในค่ายของ จอนนี่ มิวสิค ทุกคนจะไม่มี ไม่มีระบบสัญญาแม้แต่คนเดียว ก็ทำงานก็ทำปกติครับ ก็ทำปกติเหมือนที่เราเคยทำปกติเพราะว่าการติดต่องานหรืออะไรทุกอย่างก็ยังเป็นผู้จัดการคนเดิม ยังเป็นผู้จัดการคนเดิมแล้วก็เรื่องอ่างานทำเพลงงานอะไรพวกนี้คือ ผมว่ามันก็ปกติครับ
กับกับค่ายเดิมกีตาร์เราแบบมีมีกระแสว่าแบบทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
ไม่มีครับ ไม่ไม่ไม่มีไม่มีกระแสเรื่องทะเลาะกัน ครับแล้วก็ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ออกมาก็คือปกติทุกวันนี้ก็ ยังถามไถ่กันอยู่กับอ่าเหมือนกับพี่เทคกับซ้อเหมียวเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่แล้วก็ยังมียังมีมีบางงานที่ทำด้วยกันอยู่
อือหือ
เอาเป็นว่าใครที่กำลังสงสัยว่าหนุ่มออยเปลี่ยนสังกัดใหม่เพราะมีปัญหากับสังกัดเดิมหรือเปล่า ก็เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย